เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นเชฟครับ Chevrolet Aveo รถสวยเลยนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบขายถูกๆเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอเตอร์ไซค์ครับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายรถปี สองพันแปด สภาพยังดีครับ เป็นตัวท็อปด้วยกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบน้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊ส แอร์เย็นเพลงมีฟังภายในเดิมๆภายนอกเงางามครับอาจมีริ้วรอยกันบ้าง ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทคุ้มๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถ อยู่แถวหลังบขสใหม่สุระสองโคราชนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยโทรติดต่อนัดหมายกันโดยตรงครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ภายในยังสวยสะอาดเบาะผ้าฟูๆเดิมๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เบาะสะอาดเดิมทั้งข้างหน้าข้างหลังครับครบครบ ห้องเก็บสัมภาระ ห้องเครื่องห้องโดยสารเดิมๆทั้งคัน ไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ